หลังจากที่ว่ากินไอติมก็อร่อยนะคะแล้วก็มีสถานที่พักให้นั่งถ่ายรูปมีสวนหย่อมมีตึกสีสวยๆตัดกับท้องฟ้าสีคราม
ใช่ครับ
มีรูปปั้นสวยๆให้ถ่ายรูป
บรรยากาศแห่งความรักนะโรแมนติกนะพี่อ้วนนะ
ใช่นี่ไงมีดอกไม้ด้วยดูสิอันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะโอ้โหนี่นี่โอ้โห
อืม
อยากทำอย่างนี้จังเลย นะ
ท่าอะไรครับ
ฮะนี่เหรอแจ็คกับโรสแจ็คดอสัน
ท่าอะไร เออแจ็คกับโรส แจ็คกับ
ถ้าเกิดว่าจะเป็นแจ็คดอสันเนี่ยโรสห้ามชื่อลูบี้นะไม่มีทางมีลูกแน่นอนนะคะอ่ะไปดีกว่า โอ้โหดูสิคุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
ขา เป็นอะไรครับ
เห็นกระเป๋าแล้วนอนไม่หลับเลยค่ะ
ก็ไปดูสิครับนอนไม่หลับจะได้หลับสักที
สวยจริงๆเลยซื้อให้หน่อยนะ
ไป ได้ครับ
มีงบเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้า
<laughs> ซื้อได้ หนูจ๋าใบใหญ่สุดอันไหนลูกใหญ่สุดเลย
นี่เลยค่ะ ไซส์นี้เลยค่ะ
ใหญ่สุดเลยในร้านใช่
อืม
เนี่ยค่ะ
ไหม
ใช่ค่ะจัมโบ้เลยค่ะ
อ๋อ เหรอคะอันนี้ขายลูกกี่บาทเนี่ย
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะเออมีกี่สีลูก
อืมไม่แพงเลยพี่อ้วน
อ่า รุ่นนี้จะมีสองสีค่ะด้านนี้เลย
อ๋อเนี่ยเอาสีม่วงอ่า
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็น in trend จากประเทศอะไรครับ
อ๋อ อันนี้ของไทยนะคะ Made in Thailand
ของไทยโดยตรงด้วยพี่อ้วน
อันไหนสวยดีโย อันนี้ดีกว่า
อืมสดใสอืม
เนาะ อันนี้คิดเท่าไหร่ลูก
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออเหรอคะ เอาตังมา
ได้ครับพี่อ้วนครับ
<laughs> แล้วมันจะรั่วจะอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ ถ้าโดนของแหลมมีสิทธิ์รั่วได้ค่ะ
โอ้เหรอคะ เออนะคะอาจ่ายไปเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ไปเลยค่ะ
น้องนอนไม่หลับ
หลับยังคะ
น้องนอนอะไรละหลับแล้ว
หลับแล้วนะคะใบเดียวพอเหรอคะ
<laughs> พอแล้ว
<laughs>
สวยเนาะ
นี่ค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณค่ะ
เออไปดูร้านอื่นต่อไปเลย
ไปไป ร้านนี้เลยครับพี่อ้วน
อะไรอะคะร้านนี้
คอนเซปต์ที่มีโมมิโมซ่าเลยครับ
อะไรคะ
หน้ากากไงครับพี่อ้วน
โอ้โห อะไรเนี่ย
นี่ครับ
น่ารักที่สุดเลยหน้ากาก
<coughs> พี่อ้วนต้องอันนี้ครับพี่อ้วนพี่อ้วนต้องสวยๆครับ
เออ โอ้โหสวยแต่ว่าฉัน
คูลไหมครับ
<laughs> แต่ว่าฉันไม่ค่อยเหมาะกับหน้ากากแบบนี้นะ
เหรอครับ
ฉันเหมาะกับแบบนี้
แบบไหนครับพี่อ้วน
ฉันเหมาะกับแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่าฉันเป็นคนเรียบร้อย ฉันใช่ถูกต้อง คนเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยชอบทำอะไรแบบเล็กๆนิดหน่อยก็พอ โอ้ยดูสิ สวยจังเลยเนาะ
สวยครับสวยสวยสวยพี่อ้วน
ซื้อให้อันหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาซื้อดีกว่า
ได้ครับ
แต่เมื่อกี้นี่ฉันมีอีกหลายร้านเลยนะที่
ร้านร้านไหนพี่อ้วน
โอ้โหมีมากมายหลายร้านเดี๋ยวตรงนู้นไปอีกดีกว่าเก็บให้เขาก่อน
ได้ครับได้
ร้านเยอะมากชอบกระป๋องกระเป๋าหมวกเมิกชุดว่ายนงว่ายน้ำแต่ว่าเอ๊ะ
มาก เรามาฝรั่งเศส
แต่ว่าทำไมมีผ้าขาวม้า แล้วก็ตามม้าด้วย
ตามมา
เออเข้าไปดูดีไม่ชอบเออนะคะอ้าวตาย
ดีครับดีครับพี่อ้วน
ผ้าขาวม้าไทยทำไมมันมีเสน่ห์ขนาดนี้หมอ
ทำทั้งหมวกได้ได้สมัยก่อนมีหมวกไหมเนี่ยพี่อ้วน
ใช่ มาก่อนเหรอ หมวกไม่มีอ่ะหนูแต่ว่า คนขายอยู่ไหนคะมาหาคุณแม่หน่อยเอ้ยหนูอย่างนี้ตัวใหญ่ๆมีไหมลูกอย่างเงี้ยแบบนี้เลยเอาใหญ่สุดนะคะเอาเอาเอาเบอร์ L กันแล้วกันมีไหม
ไม่มีค่ะ ขอโทษค่ะไซส์แบบ
ไม่มีเหรอคะแล้วเนี่ยพี่เห็นเป็นกระเป๋าย่ามอย่างเงี้ยลูกเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเออ อย่างนี้มีไหมเออ
สวยนะครับ
เหลือใบสุดท้ายค่ะ
ใบสุดท้ายด้วย
ใบสุดท้ายโอ้เดี๋ยวขอขอแกะดูหน่อยได้ป่ะ แกะดูหน่อยใช่ไหมแล้วนี่อะไรเนี่ยคะ
อันนี้อายัดไว้
อ๋อยัดไว้เฉยๆ
อื ม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
สวยนะครับพี่อ้วน
โอ้นี่ใบกี่บาทเนี่ยลูก แล้วคิดคุณแม่เท่าไหร่คิดคุณแม่เท่าไหร่
ให้สามร้อยทวนค่ะ
สามร้อยถ้วนนะคะ
ถูกครับพี่อ้วนสวยครับ
จ่าย จ่าย
สวยครับ
มีหน้าที่จ่ายจ่ายไป
ได้ครับพี่อ้วนโอ้โหดูช็อปจนหมดเกลี้ยงเลยพี่อ้วน ช็อปจนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยพี่อ้วน
ลอย
อะไรก็ซื้อทุกร้านเลยอ่ะ
ก็มันสวยอ่ะ
ซื้อทุกร้านเลยพี่อ้วน
มันสวยยังไงก็ต้องมาเลยพี่โมซ่าต้องมาอีกนะ
มาอีกใช่ไหม
ต้องมาอีกเพราะว่า
ไม่ได้ไปถึงเมืองนอกเลยนะ
ไม่ต้องโอ้โหที่นี่ละดีกว่าที่ฝรั่งเศสอีก
รู้เลยว่าชอบจริง
ชอบจริงๆดูดูสีสวยไหมเห็นไหมสวยมากเห็นไหม
เหนื่อยยัง
ฮะ
เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะนะคะอ่ะไปดีกว่าให้พิเศษเลย
กระเป๋าหมด กระเป๋าหมด
หมดกระเป๋าตังค์ด้วย โอ้โหนี่กระเป๋าสวยๆเนาะ
สวยมากเลยครับพี่อ้วน
เออ ว้ายว้าย ว้ายลูกสาวลูกสาวเอ้ยตายแล้ว
ใครครับ ขอลูกสาว มีลูกแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่อ้วน
อุ้ย อะ
มีลูกแต่เมื่อไหร่
โอ้โหนี่นางเอกหนังเรื่องนางฟ้านะคะที่ฉันปั้นมากับมือคุณหมอคะ
อ๋อ ครับสวยมากครับ
น้องเจมส์สบายดีไหมลูก
สบายดีค่ะ
ใช่ไหมแล้วหนูมากับใคร
มากับเพื่อนกับคุณแม่เพื่อน
อ๋อมากับเพื่อนกับคุณแม่เพื่อนนะคะว่างยังเนี่ยไปเล่นหนังอีก
อืม
ว่าง
ว่างแล้ว นะคะให้หวัดดีเออคุณหมอก่อนเอออ่ะแล้วหนูมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครั้งแรกเหมือน
มาครั้งแรกใช่ไหมอ่ะแล้วร้านอยู่ที่ไหนนะ
อืม
หนูคุณแม่น่ะ
คุณแม่อยู่พัทยากลาง
พัทยากลางนะคะ
อืม บ้านน้องอยู่พัทยา
สวยไหมสวยไหมสวยไหมลูกสาวเลยนะเนี่ยฉันคลอดมาจากถั่วดำฉันเลยนะเนี่ย คลอดมาจากถั่วดำฉันเลยนะเนี่ยนะก็ดูสบายดีนะลูก คิดถึงนะอ่ะโอเคนะหนูไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะสวัสดีลูกไป
ครับ ครับ
อยู่ๆดูดูนี่เดินเดินเดินอยู่พัทยาก็มาเจอชาลีแชปปินอยู่ที่นี่ ลุงชาลีคะ ลุงยังมีชีวิตอยู่เหรอครับ น่ารักจริงๆเลยดูสิเออเอาเดินทำท่าเดินด้วยกันเถอะ
เออ โอเคครับ
อะไรเนี่ยอะไรซื้อที่นี่
อยู่ที่นี่
เดี๋ยวเดินขยับดีๆสิ
เขามีขายด้วย อืม อายตัวเอง
โอ้ยคุณผู้ชมเดินเดินมาจะมาเจอลูกสาวโอ้ยลูกสาวแม่ดูคุณยองดูสินี่เนี่ย
สวยครับสวยสวย
ฮะสวยไหมสวยไหมหนูทำงานอยู่ที่นี่กันเหรอคะ
ค่ะมิโมซ่าค่ะ
มิโมซ่านะคะ City of Love เมืองแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
หล่อไหม
ใครๆมีความรักก็มาที่นี่
ต้องมาที่นี่ใช่ไหมโอ้ย
อ่าแค่มีใจ ว่ารักอะไรก็ได้มาได้หมดค่ะ
อ๋อครับ
นั่นนะคะ ไปแล้วค่ะลูกสาวค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูอะไรลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชื่อการแสดงนะคะชื่อน้องสโมกค่ะ
อ่า
น้องสโมกพัทยา
น้องสโมก
ค่ะ
คุณคุณไปไกลๆเลยเขาชื่อน้องสโมก
สนใจไหมคะ
เออเมื่อกี้อะไร
อ่าอันนี้อันนี้เป็นมีคนถามว่าคืออะไรค่ะคุณแม่อันนี้คือมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ เหรอคะ <laughs> น้องสโมกเป็นไงน้องสโมกทำงานที่นี่เป็นยังไงคนอ่ามาเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ ก็มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติค่ะ
นะคะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรคะต่างชาติเนี่ย
ค่ะค่ะ
อ่ะ
น่าจะรักไว้เลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
โอ้โหกูยอมแพ้ เออ
แน่นออก
เออ
ยกออก โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะมีโชว์อยู่ตรงนี้นะคะแต่ระหว่างโชว์เนี่ยหมอมาดูสิ
มีอะไรบ้างครับ
ดิฉันมาเจอไอ้นี่อีกแล้วค่ะ
เจออะไรครับ
ระบำฮาวายเป็นยังไงคะลูกสาวอ่ายืนใกล้คุณคุณหมอหน่อย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลูกสาวเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมหนูทำอะไรที่นี่ลูกสาว
นักแสดง
เป็นนักแสดงนะคะหนูแสดงชุดอะไรคะ ฮาวายดูลองทำให้คุณแม่ดูสิ อ่ะเต้นให้ดูหน่อย อ๋อเหรอมานี่กูมั่ง อ่ะหนึ่งสอง
เออเลิศ
ชนะไหม เออไปนะคะลูกสาวไปดูโชว์กันไป
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นครับพี่อ้วนใจเย็น
อะไรอะคะ
เดี๋ยวจะมีโชว์แล้วครับใกล้โชว์แล้วใช
เขาจะมีตรงนี้ใช่ไหมตื่นเต้นมากๆเลย
่ ดูคนเต็มไปหมดเลยครับพี่อ้วน
โอ้โหคนเยอะมากเลยอะค่ะ เออนะคะ
อย่าไปแย่งแสดงโชว์เขานะครับ
เพราะไม่ได้ฉันนะยิ่งห้ามก็ยิ่งยุ
เห็นเมื่อกี้เนี่ยเข้ามากี่โชว์แล้วพี่
ไม่รู้ ฉันจะชอบมากเลยฉันจะชอบเต้น ใช่ไหม
อายคืออื่นเขา
ตรงนี้มีแสดงกี่ชุดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เอ่อน่าจะหลายชุดนะครับพี่อ้วน
เมื่อกี้เดินเข้ามาเจอน้องๆนักแสดงใช่ไหมว่ามีระบำฮาวายมีคาบาเล่มีโป๊โอ้โหน่ากลัวมาก
ครับ มีชาลีชิปปิ้งด้วย
มีชาลีแชปปิน นึกว่าชาลีแชปปินยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายวิญญาณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยังไม่มีอยู่ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ต้องมาที่นี่ครับมิโมซาใช่
ต้องมาที่นี่มิโมซ่านี่อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมแอมบาสเดอร์เลย
โอ้ยมาแล้วเตรียมโชว์แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วไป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 ดูดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ดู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  ตื่นเต้น
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งออกไปโชว์นะ
เออเดี๋ยวฉันจะวิ่งออกไปโชว์กับเขาเลย
เป็นยังไงบ้างครับพี่อ้วน มีเหนื่อยไหมครับ
ก็ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็อ่าเป็นการออกกำลังกายไงคุณหมอ
แต่ผมพาพี่อ้วนตลอนทัวร์เนี่ยผมแฮกแล้วครับพี่อ้วน
แหกเลยเหรอ อ่ะ
ร้านนี้ก็จอดร้านนี้ก็จอดร้านนี้ก็จอด
ก็โถเอ้ย
แต่มีความสุขครับพี่อ้วน
มีความสุขมากๆนะคะโดยเฉพาะดูสิคะกระเป๋าที่มันเป็นงานแบบนี้ที่ฉันชอบมากๆนะคะอ่ะก็สมกับคำที่ว่าสุขสบายสไตล์อ้วนรีเทิร์นกับคุณหมอเพิ่มศักดิ์นะคะ
มีความสุข ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับฝากท่านผู้ชมทั้งเอ่อทางทางบ้านนะครับยังไงควรที่จะรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแล้วระหว่างวันเนี่ยเดินเที่ยวหรือทำทำงานเนี่ยทำจิตใจให้สบายสบายมีความสุขเบิกบาน
ค่ะ เบิกบาน ก็ติดตามได้นะคะอ่าสุขสบายนะคะก็วันเสาร์นะคะสิบเอ็ดโมงนะคะวันนี้เวลาหมดแล้ว
ไปกินข้าวกันดีกว่าพี่อ้วน
เราสองคน
กลับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพ
ครับ
กินข้าว
กินข้าวก่อนกลับ
ก่อนกลับ
ครับอยู่มาก
ไปดีกว่า
ครับ
ไปดีกว่า
ไป
ขอกระเป๋าอีกสามใบ
ได้ครับ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พี่อ้วน ดูมาได้ยังไงคะ
เอามาเยี่ยมเนาสิคะ
อันนี้ห้องลูกชายค่ะ
เหรอ
สกปรกเล็กน้อย
โอ้ไม่สกปรกนะเป็นห้องตั้งแต่
ดูดูลูกชายมีตูดด้วยนะ
เล่นหนังมากี่ร้อยกี่ร้อยเรื่องแล้วเนอะ
โอ้ยถ้าภาพยนตร์ก็ประมาณเกือบสี่ร้อยกว่าเรื่องค่ะ
โอ้โหสิ
ถ้าละครนะคะก็ก็หวิดหวิดเยอะเหมือนกันเนาะ
เนาะ
คนตายแล้วเนี่ยคือคนที่มีบุญอย่างสูงสุดไม่ต้องมาลำบากเหมือนพวกเราไม่ต้องมา
อืม
อดมื้อกินมื้อไม่ต้องมาตกระกำลำบากไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมารอรับกับความรวย